วิกผมแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นงานทอมือนะคะ บริเวณขวัญค่ะ ทรงผมนะคะ ตัวนี้จะมาเป็นบ๊อบเทนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้านะคะจะเป็นงานซอยหน้าม้าสไลด์ด้านข้างแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ความยาวของผมนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตรหรือประมาณ สิบเอ็ด นิ้วนั่นเองค่ะนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวบีจะมาลองใส่ทรงนี้ให้ดูนะคะ ว่าใส่ออกมาแล้วเป็นยังไงค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราทำการเก็บผมนะคะ ใช้เน็ตเก็บผมเก็บผมจริงเราก่อนนะคะสำหรับคนที่ไม่มีผมนะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่เน็ตก็ได้นะคะ สามารถสวมวิกได้เลยนะคะ เพราะว่าวิกของเราจะมีเป็นโครงตะข่ายด้านในนะคะ สามารถที่จะป้องกันระคายเคืองได้นั่นเองค่ะนะคะบีทำการสวมแบบนี้นะคะ จับจอนวิกนะคะ ให้ตรงกับจอนเราแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ไล่นะคะ ด้านหลังให้ตรงกับท้ายทอยของเรานะคะ นี่ด้านหน้านะคะ ปรับความสั้นยาวนะคะ ให้พอดีกับหน้าม้าของเราได้เลย จากนั้นเราทำการหวีจัดทรงค่ะ หวีจัดทรงนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่ามันยาวไปสามารถดึงขึ้นหรือว่าไปตัดแต่งเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับผมแท้นะคะ เหมือนที่บีเคยรีวิวไปในทุกๆคลิปก็คือสามารถที่จะม้วนลอนนะคะ หนีบตรงหรือว่าย้อมทำสีได้นั่นเองค่ะ นี่ ก็จะเป็นบ๊อบเทประมาณนี้นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นปัดข้างซอยสไลด์แบบนี้ ค่ะสำหรับใครที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ หรือสนใจสั่งซื้อสินค้าก็สามารถที่จะทักมาตามข้อมูลที่บีให้ไว้ตามด้านข้างนี้ได้เลยนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่จะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจาก IAMWIGS ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้บีและ IAMWIGS ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ